สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวล่าสุดที่มันได้มีการเปิดเผยมานะว่าคิงพายแห่งเพลิงไหม้แล้วกลุ่มของล่องนภาเนี่ยพวกเขาแต่ละคนนั้นมีค่าหัวเท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาในตอนนี้ก็จะมีหลายเรื่องพอสมควรนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่เรื่องแรกนั่นคือค่าหัวของคิงที่ได้มีการเปิดเผยมานะว่าคิงพายแห่งเพลิงไหม้มีค่าหัวทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีค่าหัวสูงที่สุดรองจากไคโดเลยนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ควีนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่าเขามีค่าหัว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นค่าหัวที่สูสีแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากนักแล้วก็แจ็คแห่งภัยแล้งที่มีค่าหัว หนึ่งพัน ล้านเบลี และนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้สามภัยพิบัติในกลุ่มไคโดเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยค่าหัวมาแล้วทั้งหมดนั่นเองนะฮะส่วนค่าหัวของกลุ่มของนนพาที่ได้มีการเปิดเผยออกมานั่นก็คือเอ็กเดที่ได้มีการเปิดเผยมานานแล้วนั่นก็คือสองร้อยยี่สิบสองล้านเบลีซึ่งในตอนนี้เอ็กเดเนี่ยก็ได้ออกจากกลุ่มแล้วก็เข้าร่วมกับฝ่ายลูฟี่เพื่อต่อสู้กับไคโดนั่นเองนะฮะ และคนต่อมานั่นคือฮูฮูที่มีค่าหัวสูงที่สุดนั่นคือห้าร้อยสี่สิบหกล้าน โดยเรื่องราวพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยน่าแปลกใจสักเท่าไหร่เพราะว่าฮูฮูนี่เป็นอดีตหน่วยซีพีไนน์แถมยังเคยทำเรื่องราวผิดพลาดแล้วก็หนีออกมาอีกเพราะฉะนั้นฮูฮูที่มีค่าหัวประมาณนี้มันก็สมเหตุสมผลดีนะฮะ แต่ว่าเรื่องที่ผมสนใจนั่นคือกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นสามารถจัดการและก็ล้มกลุ่มของรัฐบาลได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าค่าหัวที่พวกเขานั้นล้มได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวตั้งที่ทำให้หลังจบศึกภาควาโนะค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางแต่ละคนนั้นอาจจะขึ้นเยอะตามค่าหัวศัตรูก็เป็นได้นะฮะ อย่างเช่นฮูฮูที่โดนจินเบย์ได้จัดการโดยจินเบย์ที่มีความสามารถมากขนาดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะได้รับการขึ้นค่าหัวมากขนาดไหน แล้วก็คนต่อมานั่นคือซาสกิค่าหัว สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านและคนที่สามารถจัดการล้มซาสกิได้คือแฟรงกี้ และคนต่อมาคือแบ็กมาเรียซึ่งมีค่าหัว สี่ร้อยแปดสิบ ล้านและคนที่สามารถจัดการแบ็กมาเรียได้นั่นคือโรบินและถ้าเกิดพูดตามความจริงเนี่ย โรบินที่สามารถอ่านพอนิกีฟได้ก็น่าจะเป็นตัวอันตรายของรัฐบาลโลกแต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมโรบินเนี่ยรัฐบาลโลกถึงได้ตั้งค่าหัวเธอน้อยขนาดนี้แต่ว่าในครั้งนี้หลังจบภาควาโนะก็คงต้องมารอดูกันนะฮะว่าค่าหัวของโรบินจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันแน่ และก็คนต่อมานั่นคืออุนติที่มีค่าหัว สี่ร้อย ล้านแล้วก็โดนนามิจัดการแต่ว่าอุนติแล้วก็เพจวันก่อนหน้านี้ก็ได้ต่อสู้กับบิ๊กมัมผมก็เลยไม่แน่ใจนะว่านามิจะได้รับการเพิ่มค่าหัวตามจำนวนค่าหัวอุนติหรือไม่ แล้วก็คนสุดท้ายเพจวันมีค่าหัวทั้งสิ้นสองร้อยเก้าสิบล้าน และข้อมูลที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นอายุส่วนสูงแล้วก็บ้านเกิดของตัวละครนะฮะ อย่างเช่นไคโดในตอนนี้มีอายุห้าสิบเก้าปีมีส่วนสูงเจ็ดร้อยสิบเมตรและไคโดนั้นเกิดในแกนไลน์ แล้วก็มีการบอกนะว่ายามาโตะนั้นเป็นเพศหญิง โดยในข้อนี้เราก็จะรู้มาตั้งแต่แรกกันแล้วนะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ในเว็บนอกจะได้มีการถกเถียงกันนะว่าตกลงแล้วว่ายามาโตะนั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันแน่ อันที่จริงเรื่องนี้ก็ไม่น่าสงสัยมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่รู้จะสงสัยอะไรกันอีก และก็คิงที่มีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หกร้อยสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งคิงนั้นเกิดที่แกนไลน์ ควีนอายุ ห้าสิบหก ปี ส่วนสูง หกร้อยสิบสอง เซนติเมตร เกิดที่แกนไลน์เหมือนกันนะฮะ ฮูฮูนั้นเกิดที่นอตบู ซาสกิเกิดที่แกนไลน์ แบ็กมาเรียเกิดที่วาโนคุนิ ส่วนอุนติและก็เพจวันนั้นเกิดที่แกนไลน์ แล้วก็กลุ่มนัมเบอร์ฮัจจะอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปี ส่วนสูง หกพันหกร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มาจากพังห้าศาสตร์ด้วยการทดลองที่ผิดพลาด และข้อมูลอัปเดตทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมานั้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งข้อมูลที่ผมสนใจมากที่สุดนั่นคือค่าหัวของคิง เพราะว่าหลังจบภาควาโนะกลุ่มหมวกฟางนั้นก็น่าจะได้ขึ้นค่าหัวใช่ไหมฮะ และก่อนหน้านี้ซันจิที่ได้ขึ้นค่าหัวเนี่ยเขานั้นนั้นมีค่าหัวล่าสุดนั่นคือ สามร้อยสามสิบ ล้าน ส่วนโซโลนั้นมีค่าหัวน้อยกว่านั่นคือ สามร้อยยี่สิบ ล้าน ซันจิเนี่ยก็เลยมาแขวนโซโลในภาควาโนะนะว่าค่าหัวเขานั้นมากกว่า แต่ว่าในการต่อสู้ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเราจะเห็นนะว่าโซโลและก็ซันจิกำลังต่อสู้อย่างกับคิงและควีน แต่ว่าดูยังไงการต่อสู้ในครั้งนี้ซันจินั้นก็ได้ต่อสู้กับควีน ส่วนโซโลนั้นก็ได้ต่อสู้กับคิงและการต่อสู้นั้นก็น่าจะเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซันจินั้นเอาชนะควีนและโซโลนั้นเอาชนะคิงได้ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่าโซโลนั้นสามารถเอาชนะคิงที่มีค่าหัว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ล้าน ส่วนซันจินั้นก็จะสามารถเอาชนะควีนที่มีค่าหัว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านซึ่งน้อยกว่าคิงนั่นเองนะฮะ และนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดรัฐบาลโลกตั้งค่าหัวของโซโลและก็ซันจิตามศัตรูที่จัดการไปเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่าหลังจบภาควาโนะค่าหัวของโซโลนั้นก็ต้องมากกว่าซันจิ และในตอนนั้นแล้วก็อาจจะได้เห็นฉากแก้แค้นของโซโลนะฮะ โดยการล้อซันจินะว่าในตอนนี้ซันจิเนี่ยค่าหัวน้อยกว่าโซโลในปัจจุบันเลยก็เป็นได้ โอเค และเนื้อหาที่ผมจะนำมาอัปเดตเพื่อนๆในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ